ให้คุณศศิพิมลพาไปดูนะฮะเกี่ยวกับเมเปิลอ่าต้องยกให้เลยครับ
เรื่องเที่ยวนี่ยกให้ฉันเลยนะคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะสภาพอากาศก็ยังคงหนาวเย็นอยู่นะคะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็อากาศยังคงหนาวเย็น แล้วก็ยังคงมีต้นเมเปิลต้นสุดท้ายที่กำลังรอผลิดอกออกใบให้คุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวชมกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะอากาศหนาวเย็นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอุณหภูมิทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส ขณะที่ใบเมเปิลที่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งเป็นต้นสุดท้ายที่ยังไม่ผลัดผลัดใบเป็นสีแดงเนี่ยตอนนี้ได้ผลัดใบเป็นสีแดงเป็นชุดสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ สภาพอากาศก็ยังคงหนาวเย็นนะคะแล้วก็ตอนนี้เองก็คือมีธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปติดตามรับชมกันไปสัมผัสกันนะคะแล้วก็ไปชื่นชมธรรมชาติที่กำลังสวยงามตามแหล่งท่องเที่ยวของภูหินร่องกล้าอยู่
ครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะไปพบกับใบเมเปิลนี่แหละค่ะ สีแดงแบบนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่าก่วมแดงนะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสือไฟเดือนห้าที่ผลัดใบเปลี่ยนสีแดงเต็มต้นเลยตอนนี้ก็ใครที่อยากไปเที่ยวชมนะคะ ก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้ นี่มีการถ่ายรูปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สวยๆงามๆไว้เลยตอนนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีดอกกระดาษ
ครับผม
นะที่สวยงามที่เขายังคงมีอยู่ให้เราได้เห็น
ดอกกระดาษดอกพระยาเสือโคร่งนะครับซากุระเมืองไทยตอนนี้น่าจะยังไปชมกันได้อยู่น่าจะหมดประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ก็ไปชมความงาม
ยิ่งถ้าเกิดขึ้นไปอีกนิดนึงภูลมโลคุณอันนั้นเนี่ย
ครับผมอืม
บานทั้งทุ่งเลยจริงๆนะคะ และที่สำคัญเลย
ครับ
ถ้าจะไปเนี่ยจะต้องนั่งรถขึ้นไปอีกทีหนึ่งเป็นรถรับจ้างนะคะ
ครับผม ใช่แล้วยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับนึกถึงเราทั้งสองคนซื้อสตรอเบอรี่มาฝากกันด้วยก็ดี
อืม นะ <laughs> ขอสักนิดก็ดีนะคะอืม
<laughs> ถ้าขึ้นไปนะ อร่อยมากๆด้วยและนี่ก็คือข่าวสารครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการต่อต้านแล้วก็